กูจะสอนคาถาสะกดวิญญาณให้ ผีตัวไหนมึงก็เอาอยู่ แต่มึงต้องจำเอาไว้ ให้ใช้ตอนที่จำเป็น และทำพิธีตอนคืนเดือนดับเท่านั้น เพราะคาถานี้มันแรง ดีไม่ดีจะเข้าตัวมึง เอา เอ็งรับนี่ไป ไอ้นี่เขาเรียกอินคู่ เอาไว้ทำเสน่ห์ให้ผัวรักผัวหลงจนงูหัวไม่ขึ้น ตราบใดที่ตุ๊กตาชายหญิงคู่นี้ยังประกบกันอยู่อย่างนี้ ไอ้คุณพระก็จะหลงรักเองมาก จนขาดเองไม่ได้ และไม่ว่าเองจะอยู่ที่ไหน ไอ้คุณพระก็จะตามเองไปที่นั่น
ไม่ กูไม่ไป นี่มันเป็นของของกู ไม่ว่าใครหน้าไหนก็เอาไปไม่ได้ทั้งนั้น มึงก็อย่ามา
น้องผีหวงของ มึงตายไปแล้วยังจะยึดติดอะไรอีกฮะ ถ้าเกิดกูไล่มึงดีๆแล้วมึงยังไม่ยอมไปมึงจะหาว่ากูใจร้ายไม่ได้นะ ไม่ไปใช่ไหม มึงลองดู